สวัสดีจ้า ป้าจ๋าพาเลาะไฮ่เลาะนา พายุเข้าแล้ว มื้อสองมื้อป้าจ๋ามีโอกาสได้มา เก็บเกี่ยวได้มาส่องเถียงนาน้อยป้าจ๋ามาอัปเดตอัปเดตอัปเดต ให้พี่ๆน้องๆเบิ่งมาขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ป้าจ๋ากับพักนี่ก็ยุ่งๆยากๆเนาะ ย่าบ่ค่อยสำบายก็แวะเวียน ฝนมาก็มาส่องนี่แน่มาแน่อันนั้นแน่ เพื่อสิมีโอกาส ก็เลยเลาะมาส่องมาถ่าย มาเว้ามาจา ให้มาหาอันพี่ๆน้องๆ คิดฮอดพี่ๆน้องๆบ้านพี่อยู่ป้าจ๋าก็เลยมาถือโอกาสมากราบขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆ หลายๆช่องเนาะทางต่างประเทศทางบ้านใกล้เคียง ภาค ตะเวนออกตะเวนตก บ้านใกล้เรือนเคียงป้าจ๋าสุผู้สุคนหั่นล่ะเนาะป้าจ๋าก็เลยเอามาถ่ายอยากตาลายจักหน่อยเด้อ ถ่ายถนนหนทางถ่ายนั่นแต่ยังบ่เสร็จดอกจ้ะ ยังบ่เสร็จดอก ยังบ่เสร็จดอกจ้ะ แต่ป้าจ๋าก็มาอัปเดตอย่างว่ายังบ่อันนั้นป้าจ๋าก็เลยถือโอกาสมากราบขอบบุญขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ซับป้าจ๋าก็ขึ้นไปเรื่อยๆฮะระยะนี้ก็ อาจสิมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเนาะมันก็บ่ว่ากันเนาะสู้กันต่อไปพี่ๆน้องๆป้าจ๋ากราบขอบคุณมากๆสำหรับ กำลังใจแรงใจ ที่ส่งมาให้ป้าจ๋ากับครอบครัวเด้อจ้ะเด้อ ทุกๆช่องทางหลายๆช่องทาง ทั้งบ้านอันพี่อยู่ใหม่พี่อยู่เก่าเนาะ ขอบคุณมากๆเบิ่งแยงป้าจ๋าไปนำหน่อยเด้อป้าจ๋ากับอุปสรรคก็หลายระยะนี่ชีพจรลงเท้าไปนั่นไปนี่ ก็จะมีอุปสรรค มีนั่นมีนี่มาหลายอย่างหลายประการ พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยก็จักว่าสิอยู่ดีมีแฮงสิมีความสุขความเจริญนำหมู่เขาอยู่ดอกป้าจ๋าก็ได้ ก็เลยมาบอกเล่าเก้าสิบ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังหั่นล่ะเนาะภาษาบ้านป้าจ๋าเว้า ที่ถ่ายส่งไปให้เบิ่งนี่มันมืดฟ้ากำฝนสิมาอีกแล้วป้าจ๋าก็เลยถ่าย ไปให้เบิ่งอีกว่าอัน มันมืดมา มะพร้าวกะป้าจ๋าอยากได้มะพร้าวน้ำหอม เพื่อพี่ๆน้องๆแวะเวียนมาหาสิได้กินมะพร้าวน้ำหอมก็เลยส่องสาดเข้าไปให้เบิ่งกะยังบ่มีโอกาส อยากปลูกอ้อยซอยปีปลูกนั่นปลูกนี่กะพอจะได้เล็กๆน้อยๆเถียงนาน้อยป้าจ๋าก็ยังบ่อันนั้นเด้อยังบ่สมบูรณ์ดอกจ้ายังบ่สมบูรณ์ดอกจ้า ป้าจ๋าหัดเอามาอัปเดตอัปเดต ยังบ่มีกะ ฉาบกะแบบธรรมดาที่เห็นๆนี่ละจ้า ป้าจ๋าก็ขอบคุณขอบคุณมากๆ ขอบคุณหลายๆท่านขอบคุณเฒ่าแก่เพิ่นพร้อมเพราะว่าป้าจ๋าหยุดงานยาวเลยได้จ้ะนี่หยุดงานยาวเนื่องจากที่ป้าจ๋าลงคลิปไปขอขมาเจ้าปู่ไปแล้วเนาะ ว่าย่าเพิ่นนั่นเป็นไตวายฉับพลันโดยที่กินหยังเป็นพิษมา โดยที่กินหยังเป็นพิษมาหั่นล่ะจ้ะป้าจ๋าก็เลยอันมาบอกเล่าแล้วก็ป้าจ๋าขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่ให้ป้าจ๋าให้ย่าให้ครอบครัวป้าจ๋าเด้อ ที่ให้ครอบครัวป้าจ๋าอยู่ดีมีแฮงให้ย่าเพิ่นอยู่รอดปลอดภัยอายุมั่นขวัญยืนแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะพี่ๆน้องๆป้าจ๋าขอบคุณสำหรับไลค์สำหรับซับ ทุกไลค์ทุกซับสำหรับการติดตามเด้อจ้ะเด้อป้าจ๋าขอบคุณ มากๆเลยค่ะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าถ้าป้าจ๋าเข้าบ้านไปหาเพื่อน ยังบ่ฮอดบ่ถึงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อระยะนี้มันก็อยากเข้าบ้านยากจักน้อยไปนั่นไปนี่ก็อยากยากจักน้อยอะนะจ้ะป้าจ๋าก็ไปไปตลอดก็สิใช้เวลาจักน้อยสำหรับป้าจ๋าเด้อจ้ะเด้อใช้เวลาหลายเติบอยู่หั่นละก็สิแวะเวียนป้าจ๋าก็สิแวะเวียนไปบ่ลืมบ่ลืม ป้าจ๋าสัญญาว่าบ่ลืมเด้อจ้ะเด้อ ระยะนี้ก็ ป้าจ๋าสิต่อสู้หลายอย่างหลายอันหลายแนวเนาะ ฝากป้าจ๋านำไปนำจักคนหน่อยเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ